ก็กราบสวัสดีน้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนเก็บแต้มนะครับน้องสไตล์แบบว่าไม่ต้องบูเลยนะครับวงน้องแต่แต้มนะครับน้องได้ขึ้น Grandmaster นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับว่าเป็นตัวแบกของทีมนะครับน้องแล้วก็แต้มของเรานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าทุกต้านะครับน้องจะบวกแน่นอนนะครับน้องเรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับน้องที่แบบว่าอยากรู้นะครับน้องว่าทำสูตรไหนนะครับถึงขึ้น Grandmaster ได้นะครับวงน้องก็คือถ้าอยากขึ้น Grandmaster ได้นะครับเนาะมีหนึ่งสูตรนะครับวงน้องก็เป็นสูตรนอกหมอกนะครับเนาะที่แบบว่าทนได้ถึงหมอกสุดท้ายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็เป็นตัวแบกของทีมด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเล่นสายนี้นะครับเนาะเพื่อนถูกใจแน่นอนนะครับเนาะเราก็โหดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็แรงของเรานะครับวงน้องก็คือไม่มีลบแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นนะครับหรือว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับวงน้องก็คือขั้นตอนแรกนะครับเนาะเราไปรู้จัก skill กันเลยดีกว่านะครับวงน้องจะมีทางด้านของสี่ skill นะครับเนาะที่แบบว่าเราต้องได้เอาไปนะครับวงน้อง skill แรกนะครับเนาะก็เป็นฟอร์ดนะครับ skill ที่สองก็เป็นเคนะครับวงน้องเราก็ skill ที่สามนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของแม็กซิมนะครับเนาะเราก็ skill ที่สี่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของคาเพลล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสี่ skill จุดนี้นะครับเนาะเราจะได้เอาไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเราก็จะมีหนึ่งสัตว์เลี้ยงครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมาจิ้งจอกนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสี่ skill ตัวนี้นะครับวงน้องก็คือสามารถอยู่ได้นอกโมนะครับเนาะถึงวงสุดท้ายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่ไปเล่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องไปทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นวงที่สามนะครับวงน้องที่แบบว่ากำลังจะบีบไปวงที่สองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็วิธีการเล่นนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับวงน้องวงหนึ่งวงสองนะครับเนาะเก็บยาให้ได้เยอะที่สุดนะครับวงน้องวงหนึ่งวงสองเราจะไม่พันยานะครับเนาะเราจะใช้ตัวละครเคนะครับเนาะเพื่อในการเก็บยาหรือว่าหายาให้ได้เยอะที่สุดนะครับเนาะแล้วก็ตู้ซุปแต่ละตู้นะครับวงน้องจะมีทางด้านของอันนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของเติมพลังนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซุปเพื่อนได้ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าเวลาเราอยู่นอกหมอกนะครับเนาะก็คือเราอยู่นอกหมอกนะครับเนาะไม่มีใครมายิงเราแน่นอนนะครับวงน้องซุปเพื่อนได้ตลอดเวลาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือเราหายาไปเรื่อยๆนะครับวงน้องเวลาเลือดลดนะครับเนาะก็แค่พันยานะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเลือดลดก็พันยาไปเรื่อยๆนะครับเนาะแต่ส่วนมากนะครับวงน้องก็คือจะลดน้อยมากนะครับเนาะใส่ skill ตามพี่ได้เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็ทดสอบจากตัวจริงเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องอันนี้ก็วงที่สามแล้วนะครับเนาะแล้วก็ดูจากหมอกได้เลยนะครับวงน้องก็คือลดทีเป็นข้อเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะขนาดลดเยอะขนาดนี้นะครับวงน้องก็ไม่สะเทือนอะไรเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันไหนที่ไม่จำเป็นนะครับเนาะอย่าเก็บใส่กระเป๋าเรามากนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ระเบิดนะครับเนาะหรือว่าอะไรนะครับก็ไม่ต้องเก็บนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอัพเกาะอะไรก็ไม่ต้องเก็บนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่ยานะครับเนาะให้เราเก็บได้เยอะที่สุดนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหรือว่าให้เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับเนาะให้เก็บนะครับแล้วก็มาให้อยู่จุดเดียวให้ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็ให้เรานะครับเนาะมาพันยาได้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องช่วงแรกนะครับเนาะก็หลายๆคนก็น่าจะเห็นนะครับเนาะพี่จะใช้อันนี้ก่อนนะครับวงน้องก็เป็น bandage นะครับเนาะที่แบบว่าเล็กๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็จะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับเนาะสำหรับวงแรกๆนะครับหรือว่าวงสามนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็หญ้านะครับวงน้องพี่จะมาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็จะวิ่งกลับไปเอานะครับวงน้องเพื่อมาพันตรงนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าจะพันตรงไหนก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ายาของเรานะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายาของเรานะครับยังไงก็ได้พันแล้วก็ตายนอกหมอกแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ระหว่างทางนะครับเนาะที่เราวิ่งไปเก็บยานะครับวงน้องก็คือให้เราทิ้งยาไว้กลางทางด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็มาเอายาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะปกติเราสามารถพันตรงนี้เลยก็ได้นะครับวงน้องแต่พี่แบบว่าดูแบบว่าไม่ไกลหมอกนะครับวงน้องพี่ก็เลยแบบว่าจะเอาขอบหมอกเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสูตรนี้นะครับอยู่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะไม่ผิดหวังนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะสังเกตได้เลยนะครับว่าวงตอนนี้นะครับเนาะกำลังจะจบแล้วนะครับวงน้องก็คือกำลังจะไปวงสุดท้ายแล้วนะครับเนาะก็กำลังบีบแบบนี้เลยนะครับวงน้องแต่เลือดของพี่นะครับเนาะก็ยังเต็มเหมือนเดิมนะครับวงน้องเรียกได้ว่าไม่ลดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าใส่ skill ให้ถูกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องอยู่นอกหมอกได้แบบชิวๆเลยนะครับเนาะก็เป็นตัวแบกของทีมได้นะครับเนาะแล้วก็ทีมทุกคนนะครับเนาะซอบทุกแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าทุกคนสามารถลงไปบู๊ได้เต็มที่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเราสามารถนั่งพันยาแบบนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้แต้มนะครับเนาะขึ้นแตนไม่ใช่ขึ้นแตนนะครับวงน้องก็คือขึ้น Grandmaster นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทำสูตรนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าก่อนอื่นนะครับเนาะเราลงไปก็คือหา kill ให้ได้สัก kill สอง kill ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ฆ่านะครับเนาะมัวแต่พันยาแบบนี้นะครับวงน้องเรียกได้ว่านะครับเนาะแต้มของเราจะไม่บวกนะครับเนาะแต่มีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับวงน้องก็คือใกล้จะวงสุดท้ายนะครับเนาะค่อยเข้าไปในวงนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเพราะว่าเพื่อเข้าไปหา kill นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่พี่ลงมาก็โชคดีนิดนึงนะครับเนาะพี่ได้ kill มานะครับวงน้องก็คือสาม kill นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องยังไงก็แต้มบวกแน่นอนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับเนาะแต้มบวกเยอะแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสามารถพันนอกหมอกได้แบบนี้นะครับวงน้องแล้วก็วงตอนนี้นะครับเนาะกำลังจะบีบไปใกล้วงสุดท้ายนะครับวงน้องก็คือเป็นวงที่สี่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะบีบไปนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็เลือดตอนนี้นะครับวงน้องยิ่งลดเยอะมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือ ลงทีเป็นข้อแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากทำแบบนี้นะครับเนาะต้องเตรียมยาให้พร้อมนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเราสามารถพันยาได้ตลอดเวลาเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้ายาพี่มีนะครับวงน้องก็คือไม่มีวันหมดนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายิ่งดีนะครับวงน้องก็คือพี่ได้ที่หนึ่งแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าวงสุดท้ายนะครับเนาะอาจจะทนไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันแรงเกินนะครับเนาะดูได้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะวงสุดท้ายเราต้องพันยาตลอดแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเป็นวงสุดท้ายแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าจะบีบเข้าไปนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะอยู่ถึงวงไหนนะครับวงน้องติดตามได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าเกมนี้นะครับเนาะพี่ทำสุดฝีมือแล้วนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกองไฟด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราก่อไฟนะครับเนาะก็คือจะได้เลือดเยอะมากๆนะครับเนาะเราก็จะอยู่ได้อีกหนึ่งวงนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็คือสูตรนอกหมอกนะครับเนาะที่แบบว่าแคนดังๆเขาทำเก็บแต้มนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็ขึ้นแกนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าไม่ใช่สายบูนะครับเนาะแต่เป็นนอกหมอกนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะแต้มบวกแน่นอนนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันนี้พี่ก็ไปลองมาจากตัวจริงเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากทำนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเมื่อเราใต้ก็คือจะได้ที่สองเลยนะครับเนาะเพราะว่ายาของเราไม่มีนะครับวงน้องก็คือหมดไปก่อนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากทำนะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะพี่บวกมาสามสิบเลยนะครับเนาะเพราะว่าแต้มของพี่ก็อยู่ที่ สี่พัน นะครับวงน้องก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องไม่ใช่อยากได้นะครับเนาะก็คืออยากเล่นแบบนี้นะครับเนาะอยากเล่นแบบพี่นะครับก็ได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นแบบพี่นะครับเนาะก็คือสามารถทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้แบบนี้นะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นนอกหมองให้เพื่อนนะครับเนาะอยากเป็นตัวแบกให้เพื่อนอยากเป็นตัวสำคัญของทีมนะครับเนาะก็คือสามารถทำแบบพี่ได้เลยนะครับเนาะจะเป็นตัวสำคัญของทีมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของ skill นะครับวงน้องที่แบบว่าพี่บอกไปต้นคลิปนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของสี่ skill นะครับเนาะที่แบบว่าต้องได้เอาไปนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องก็คือในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่มีก็เอาไปด้วยละกันนะครับเนาะส่วนใครที่แบบว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้นะครับวงน้องแต่อาจจะไม่ถึงวงที่สุดท้ายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าชอบในการเก็บแต้มแบบนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะอะไรอีกก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะคลิปเมื่อเช้าพี่ให้โหวตแล้วนะครับก็ สามารถไปโหวตกันได้นะครับเนาะก็มีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะก็สามารถไปโหวตกันได้เลยนะครับเนาะโหวตให้เต็มที่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องถ้าคลิปนี้นะครับเนาะไม่เด้งไม่แจ้งเตือนก็สามารถกดกระดิ่งได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นซีคนใหม่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย